สี่ศูนย์นะครับซึ่งแต่ละศูนย์เนี่ยเขาจะมีภารกิจหลัก ถ้าถ้าผสมติดเดี๋ยวพวกเราจะได้ตั้งชื่อพันธุ์ ก็จะปล่อยให้เกสรร่วงมาใส่ สิบเจ็ดเวลาเราปลูกเราจะเอาเรียงเหมือนเหมือนต้นมีอะไรเยอะตอนนี้น้องที่ศูนย์ก็ได้เห็น คิดค้นนวัตกรรม
นวัตกรรมเอง
ใช่ครับก็เป็นเป็นน้ำที่มันโฟลว์เพราะว่าถ้า
เรียนเชิญ ขั้นตอนการเพาะ เมล็ดอ้อยครับ
ด้านซ้ายก็จะเป็นถาดที่เราเพาะไว้แล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งต้นที่ผม
ถึงสิบสี่วันครับจะงอกครับ จากนั้นก็อีกประมาณ
แต่ตางต้องวางนี่เลย
ใช่ครับตาเรา
ว่าเขา คุณพ่อเป็นนายกสมาคมอะไรนะ
สองสาม อีกรูปครับหนึ่งสองสาม
ประมาณหกเดือนเนี่ยก็สามารถที่จะเอานำไปปลูกลงในใน เอ่อในการเกิดรากมันดีขึ้นนะครับ ก็ในส่วนไอ้ที่เราตัวหลักก็จะเป็นลำดับของต้นที่เราได้คัดเลือกออกมา เพราะฉะนั้นต้องใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องใช่ครับปัจจุบันเรา
จะทำการวิเคราะห์ จะทำการวิเคราะห์ อ้อยค่ะ
สวัสดีนะครับพี่น้อง ชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับสิบห้าเนี่ยปีนี้ถือว่าปีที่แล้วท่านปลัดทำได้ดี
ตรงนั้นทางคณะกรรมการนำเสนอในส่วนของ
เริ่มต้นเนี่ยดีดีมากแล้วนะครับเพราะว่า
ทุกความสุขจะมีเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเพื่อส่งและหนึ่งแห่งในประเทศลาว เค เอส แอล ให้ความสำคัญในการ
เค เอส แอล ค่ะ
ตลอดการดำเนินธุรกิจเราใส่ใจ
เราตั้งอยู่ที่ อำเภอท่ามะกานะครับเกี่ยวกับ โคเชอร์นะครับแล้วก็